สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเจาะลึกเรื่องประสบการณ์ที่คนไทยเจอกันในออสเตรเลียนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าเรื่องพีคๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือรวบรวมมาจากหลาย ๆ ที่เลยนะคะ ทั้งเรื่องเล่าบทความต่าง
ใช่ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะมาดูกันว่า เอ๊ะอะไรที่มันทั้งท้าทาย ทั้งน่าจดจำสำหรับคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่น
ๆ ค่ะ หลัก ๆ ก็จะมีเรื่องเอ่อจิงโจ้ที่ไม่เหมือนในรูป สำเนียงออสซี่ สภาพอากาศ แล้วก็เรื่องอาหารการกินเนี่ยแหละค่ะ
มาเริ่มที่เรื่องแรกเลย อันนี้หลายคนพูดถึงเยอะมาก จิงโจ้ครับ คือภาพจำเรามันจะแบบน่ารักน่ารักกระโดดกระโดดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่พอไปเจอตัวจริงนี่สิคะ จากข้อมูลที่ได้มาคืออ๋อบางคนบอกว่าดูน่ากลัวกว่าที่คิด
น่ากลัวยังไงครับ
คือตัวใหญ่ กล้ามใหญ่ บางทีมีท่าทางเหมือนจะเข้ามาแบบป้องกันตัว หรือที่คนพูดเป็นว่าจิงโจ้ตบนะคะ
อ๋อ ครับครับ
คือข้อมูลจากพวกอุทยานหรือข้อมูลสัตว์ป่าจริง ๆ เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าจิงโจ้ป่าโดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยมันมีสัญชาตญาณสัตว์ป่าจริง ๆ นะคะ
ไม่ใช่แบบในการ์ตูนเลย ไม่ใช่เลยค่ะ คือถ้าเรารู้สึกว่าเข้าใกล้ไป หรือทำให้มันรู้สึกไม่ปลอดภัย มันก็อาจจะป้องกันตัวได้จริง ๆ ค่ะ มีคนเจ็บมาแล้วก็มี
โหต้องระวังเลยนะครับเนี่ย เข้าใจผิดมาตลอด อืม ต่อมาเป็นเรื่องภาษาบ้าง สำเนียงออสซี่ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ เอ่อ ท้าทายคนไทยช่วงแรก ๆ มาก
ใช่เลยค่ะ คือมันจะมีความรวบคำ การออกเสียงสระที่ไม่เหมือน อย่าง good day mate ก็เป็น good day mate สั้นๆ
ค่ะ
หรือคำง่ายๆอย่าง today บางทีถ้าฟังไม่ดี อาจจะฟังเป็น to die ไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่ชิน
มีศัพท์แปลก ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ พวก slang อย่าง arvo ก็คือ afternoon ตอนบ่าย Barbie ก็ไม่ใช่ตุ๊กตานะครับ แต่เป็น barbecue
ฮ่าฮ่าอันนี้สับสนได้ง่ายเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แรก ๆ อาจจะต้องแบบยิ้มแห้ง ๆ ไปก่อนถ้าฟังไม่ทันจริง
นึกภาพบอกเลยครับ จากเรื่องภาษามาเรื่องดินฟ้าอากาศกันบ้าง อันนี้ก็พีคไม่แพ้กัน โดยเฉพาะที่เมลเบิร์นเขาว่ากันว่า สี่ฤดูในวันเดียวนี่จริงไหมครับ
ๆ จริงมาก ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่พูดเปรียบเลยเลย คือตอนเช้าอาจจะหนาวต้องใส่เสื้อหนา
โห เตรียมตัวยากเลยนะคะเนี่ย ต้องพกตู้เสื้อผ้าไปด้วยหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือมันกระทบการใช้ชีวิตประจำวันเลยนะคะ จะไปไหนวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งนี่ต้องเช็คอากาศดีๆ แล้วก็ต้องมีแผนสำรองตลอด
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นเพราะที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เขาด้วยใช่ไหมคะ ที่อากาศมันปะทะกันง่าย
ใช่ค่ะ แนวปะทะอากาศจากมหาสมุทรใต้นี่แหละค่ะทำให้มันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ บางคนไปใหม่ๆ นี่ป่วยง่ายเลยค่ะ เพราะร่างกายปรับไม่ทัน
ค่ะผมมาถึงเรื่องสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เรื่องปากท้องเรื่องอาหารการกินค่ะผม
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ของคนไทยหลายคนเลยฮะ คืออาหารส่วนใหญ่ที่นู่นก็เป็นสไตล์ตะวันตก
รสชาติอาจจะไม่คุ้นเคย แล้วก็ราคาก็เอ่อสูงนิดนึง
ใช่ค่ะ แล้วคนไทยเราก็จะคิดถึงรสชาติจัดจ้านแบบบ้านเราใช่ไหมคะ ส้มตำ ลาบผัดกะเพราอะไรพวกนี้
แน่นอนค่ะ การหาทานข้างนอกบางทีก็ยาก หรือแพง หลายคนเลยเลือกทำอาหารกินเอง แต่ก็จะเจอปัญหาเรื่องหาวัตถุดิบไทยแท้ๆยากอีก
ก็เลยต้องพึ่งพาของสำเร็จรูปจากไทย พวกมาม่า ปลากระป๋องน้ำพริก อะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นทางออกยอดฮิตเลยค่ะ
แต่ถึงจะมีเรื่องท้าทายเยอะแยะนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูมาคือ คนไทยเราปรับตัวเก่งแล้วก็มีอารมณ์ขัน
ใช่ค่ะ คือเปลี่ยนเรื่องยากๆ เรื่องพีคๆพวกนี้ให้กลายเป็นเรื่องเล่าสนุกๆ หรือมองเป็นประสบการณ์ เป็นการผจญภัยไป
มีความครีเอทีฟด้วยนะครับ แบบรวมกลุ่มกันทำอาหาร แลกเปลี่ยนของกัน หรือดัดแปลงสูตรเอา
ค่ะ ความยืดหยุ่นตรงนี้สำคัญมากเลยค่ะ ในการใช้ชีวิตต่างแดน ซึ่งคนไทยเราก็ทำได้ดีมากๆ
สรุปแล้วนะครับ ประสบการณ์ทั้งเรื่องจิงโจ้ เรื่องสำเนียง เรื่องอากาศ เรื่องอาหาร ทั้งหมดนี้มันก็เป็นสีสัน เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ประสบการณ์ของคนไทยในออสเตรเลียมันเอ่อมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าคิดต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ ไอ้ประสบการณ์ที่มันดูจะท้าทายหรือดูจะพีคในตอนแรกเนี่ย สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นอะไรในชีวิตของแต่ละคน มันเป็นแค่เรื่องขำๆ หรือมันกลายเป็นบทเรียนที่เปลี่ยนมุมมองเราไปเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ